เริ่มอะไรที่มันไม่จริงอะไรที่มันเปลือกปลอมดูรวยดูมีผัวรวยเพื่อให้คนอื่นเห็นโลกที่วาดขึ้นพี่บอยว่าวันนี้ดิวอริสราเนี่ยมันก็แรงจริงๆเนาะตอนนี้ดูเหมือนว่าชีวิตพังแล้วว้าย โดนเละเลยอะ จริงใจเล่า ดิวอริสรา อดีตผู้ที่เคยอยู่บนวิมานสวรรค์วันนี้ล่วงลงมาแบบไม่น่าเชื่อนะคะเรื่องราวมีหลายมิติหลายมุมหลาย angle มากๆพี่บอยจะเล่าตรงนี้ทีละประเด็นประเด็นฟังตรงนี้ม้วนเดียวรู้เรื่องอัปเดตนะคะ ขอกำลังใจในวันที่เสียงหายกด follow กดติดตามได้ไหมคะคลิปที่แล้วมีคนดู สี่ห้า แสน ไม่มีคนกดติดตามเลย ขอเป็นกำลังใจเนาะ follow subscribe นะคะและขอบคุณโอโรโนเมดิก้าที่ทำให้เกิดรายการจริงใจเล่าค่ะมากันที่ประเด็นแรกก่อนเนาะ เรื่องมันก็คือการเปิดหน้าคุยกันระหว่างดิวกับไฮโซเมที่ออกมายอมรับแหละว่าเอาของเขาไปจริงและเอาของเขาไปดำเนินการฝากไว้หรือเรียกว่าจำนำเพื่อเอาเงินมานะคะคนก็สงสัยว่าแล้วเงินไปทำอะไรดิวเจาะตอบตั้งแต่คลิปที่แล้วที่พี่บอยเล่าใช่ไหมว่าก็ใช้เงินเกินตัว หรูหราฟู่ฟ้านะคะแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับตัวเองแล้วก็สะท้อนความจมไม่ลงให้กับสังคมได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เขาสร้างเป็นภาพขึ้นมาวันก่อนเนี่ยส่งทนายไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่กองปราบนะไม่มีเจตนาหลบหนีส่วนดิวตอนนี้ขอเคลียร์ปัญหาครอบครัวที่ไต้หวันเคลียร์ปัญหาคืออะไรเลิกกับสามีหรือเปล่าไม่มีคำตอบแต่เซบาสเตียนลบภาพหลายๆอย่างทิ้งอ่ะเอาพักไว้ก่อนมากันที่ทรัพย์สมบัติหลายๆชิ้นที่เอาของเขาไปพี่หนุ่มกรรชัยก็เอามาออกรายการเนาะพร้อมกับสร้อยใช่ไหมคะสร้อยโลตัสประเด็นที่เมย์พูดเปิดมาเลยคือยี่สิบหกล้านแต่ดิวเนี่ยเอาไปให้กับคนที่ชื่อตูนนะเอาไปฝากเอาไว้ในราคาแปดล้านแล้วก็บอกตอนฝากว่าเป็นสร้อยตัวเองคุณตูนก็บริสุทธิ์ใจนะเอาของมาคืนและจะตามเงินแปดล้านจากดิวเองก็ ดูเหมือนคุณเมย์จะใจชื้นขึ้นมาหน่อยมีความสุขมีรอยยิ้มแล้วแล้วก็ได้รับความเมตตาจากคนเนาะได้ของคืนแล้วสร้อยโลตัสมรกตเม็ดงามกับเพชรเป็นเครื่องเพชรชุดใหญ่ นี่คือ ประมูลมาส่วนนาฬิการิชาร์ดเมลกำลังจะได้คืนกระเป๋าแอร์เมสสองใบเจอแล้วอยู่ที่ไหนกำลังเจรจาคืนมาสร้อยบูการีตอนนี้เนี่ยอยู่กับบริษัทรับฝากจำนำแบรนด์เนมพูดง่ายๆว่าหกสิบสองล้านเอาไปจำนำจำนองฝากเอาไว้เนี่ยน่าจะไม่ถึงกระเป๋าแปดอันนั้นเจ็ดสิบห้า ก็น่าจะไม่ถึงยี่สิบอะ ถูกป่ะแต่ของเขาหกสิบสองล้านนั่นคือของที่คุณเมนี่บอกว่าเป็น มูลค่านะแต่ heart เธอเธอพูดเนาะ มันเป็นของรักของหวงพี่บอยใช้คำว่ามันเป็นของที่มีคุณค่ากับหัวใจเธอความไว้ใจมันก็คือพังลงแล้วเนาะมาต่อกันที่ อินฟูคนดังนะน้องซุงดิวเนี่ยค่ะยืมเงินไป สิบสองจุดห้า ล้านยืนยันในโหนกระแสว่าไม่ได้มีการขู่นะดิวติดต่อผ่านเพื่อนคนหนึ่งที่ซุงนับถือบอกว่าจะคืนภายในยี่สิบวันพอถึงกำหนดก็ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ก็เลยไลน์แชทคุยกันซุงบอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินดิวต้องรีบเอาเงินมาคืนเพราะดิวผัดหลายครั้งแล้วดิวก็เลยบอกว่ากำลังจะขายสร้อยเอาเงินมาคืนซุงภาพสร้อยที่บอกก็คือสร้อยบูการีของเมย์นั่นแหละตอนนั้นดิวบอกว่าเป็นของตัวเองสุดท้ายเนาะดิวก็คืนเงินซุงครบกำหนดตามที่บอกก็คือ สิบสองจุดห้า โดยไม่เอาดอกเบี้ยอะไรเลยนะคะแต่ดิวยังเสนอตั้งแต่ตอนยืมว่าจะให้ให้สองล้านนะดอกเบี้ยแต่ตัวเองก็ปฏิเสธไม่ได้ซีเรียสขอเอาเงินต้นคืนเพื่อไปพูดเรื่องนี้เพราะอะไรทำไมซุงถึงกล้าเอาเงินให้น้องดิว สิบสองจุดห้า ล้าน เพราะภาพที่เชื่อภาพที่สร้างร่างที่สวยสังคมที่ดิวอยู่ มันเป็นความเชื่อมั่นที่ทำให้คนสามารถยอมให้ สิบสองจุดห้า ล้านยืมไปก่อนเนาะทีนี้ความแซบความแซบที่น้องซุงอินฟลูเอนเซอร์คนดังบอกก็คือว่าเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าดิวเนี่ยฝากต่างหูเพชรคู่หนึ่งมาวางค้ำประกันเงินที่ยืมไป สิบสองจุดห้า ล้านแต่หลังจากนั้นเอาต่างหูเพชรไปให้ร้านเพชรดูไม่มีร้านไหนการันตีว่าจริงเลยเพนท์เฮาส์หรูที่อยู่เนี่ยหลายร้อยล้านนะทำบุญใหญ่โตไปเมื่อสองปีที่แล้วมันไม่ใช่เป็นเจ้าของมันคือการเช่าอยู่ห้องจริงๆเป็นของคนจีนดิวเช่าอยู่เดือนละ แปดแสน มีสองห้อง ห้องที่บอกสามีซื้อให้นั้นน่ะ ต้องจ่ายเดือนละล้านกว่านะ สรุปสองห้องเนี่ยล้าน ห้ามีข่าวว่า ค้างค่าเช่าอยู่สิบล้านมีเพจบางเพจก็แฉเพิ่ม บอกว่ารถที่เข้าออกมันไม่ใช่รถหรูอย่างที่เคยมาเป็นข่าวมาเป็นประเด็นในโซเชียลของเขาไอ้รถหรูสไลด์ที่เคยส่งถึงบ้านเป็นแค่คอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ เพื่อให้คนอื่นเห็นโลก ที่วาดขึ้น สร้างขึ้นให้ตัวเอง ดูรวยดูมีผัวรวยดูชีวิตร่ำรวยจะได้มีคนติดตามจะได้มีคน follow และที่สำคัญก็คือ จะได้มีหน้ามีตาในสังคมบันเทิง ซึ่งพี่บอยว่ามันก็แรงจริงๆเนาะประเด็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญเขาบอกว่าปีหกสี่ย้อนกลับไปหลายปีเนาะเกิดดราม่าการใช้ชีวิตเวอร์วังของเซบาสเตียนก็คือสามีของนางที่มายืนถือทะเบียนสมรสคู่กันเนี่ย ตอนนั้นตอนเป็นแฟนกันยังไม่เป็นสามี ทำเซอร์ไพรส์เธอจำได้ไหมจุดพลุวันเกิดให้ดิวที่บางปะอิน โดนด่าชาวบ้านบอกโอ้โห เสียงดัง ระเบิดระเบ้อสุดท้ายดิวไปขอโทษด้วยการแจกอาหารชาวบ้านให้ชาวบ้านนอกจากนั้นยังมีการแฉนะคะเรื่องของความฟุ้งเฟ้อต่างๆโดยเฉพาะบรรดาคู่กรณีที่น้องดิวเองก็มีคู่คู่ปรับ ค่อนข้างจะเยอะนะคะว่าจะเป็นคุณเบลบุษยา ลูกอดีตนักการเมืองที่เคยทะเลาะกับดิวเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ออกมาพูดหรือว่าซีแนมสุนทรก็เคยเป็นคู่คู่คดีนะขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะว่าทำร้านธุรกิจเล็บด้วยกันเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วร้านยังไม่เปิดก็มีปัญหาเรื่องเงินสุดท้ายศาลตัดสินนะคะซีแนมนะโพสต์เลยบอกว่าวันนี้ที่รอคอยตอนนั้นคนลุมด่าเธอทั้งประเทศจนเธอไม่มีที่ยืนชีวิตอมทุกข์มาหลายปีวันนี้ขออโหสิกรรมให้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอีกคนหนึ่งหยาดทิพย์ราชปาลอดีตนางเอกคนดังช่องสามออกมาคอมเมนต์ ไอ จี ของซีแนมด้วยว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอฉันผู้เคยโดนเล่นงานมาเช่นกันว้าย โดนเละเลยอะ ส่วนงานที่เคยเป็นการดีลงานของน้องดิวสามแบรนด์ความงามปลดหมดแล้วปลดเธอออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งพี่บอยกำลังอย่างนี้นะ พี่บอยมองว่านี่คือประเด็นที่มัน มันพังหมดเลยอะ สร้างในสิ่งที่ปลอมพอว่าพังลงมา มันไม่มีเครดิต เข้าใจปะถ้าเธอเป็นหนี้บัตรเครดิตในระบบเธอเป็นปัญหาเรื่อง เครดิตบูโรเธอยังเข้าสู่กระบวนการแล้วเธอทำให้เครดิตกลับมาได้แต่พี่บอยว่าดิวอริสราทำแบบนี้ ไร้ซึ่งเครดิตส่วนเรื่องสามีดิวก็พูดเนาะตอนนี้ขอแค่เขารักดูแลลูกทั้งสองเราให้มากก็พอมันก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าชีวิต ส่วนตัว พังแล้วเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสิน ชีวิตวงการบันเทิงจะมีใครเปิดประตูรับอีกไหมชีวิตครอบครัว เป็นแบบนี้แล้วสามียังจะเคียงข้างดูแลหรือเปล่า แล้วสามีก็ถูกแฉอีกว่าไม่ได้เป็นนักธุรกิจร่ำรวยเป็นแค่พ่อค้าขายคอนโดขายอสังหาล่าสุดของล่าสุดเซบาสเตียนก็โพสต์ ไอ จี ยาวเหยียดเป็นภาษาอังกฤษสรุปนะสรุปเป็นภาษาไทยได้ว่าช่วง สองสาม วันนี้ข่าวเกี่ยวกับตัวเขาหลายข่าวถูกบิดเบือนเกินจริงเป็นสาเหตุให้เขาต้องซ่อนโพสต์ทั้งหมด ยืนยันว่าซ่อนไม่ได้ลบ ที่ซ่อนเพราะเบื่อกับการที่ต้องถูกนำภาพไปเป็นข่าวที่เขาอ้างว่าไม่ใช่เรื่องจริง เกี่ยวกับตัวเขาและครอบครัวเขา เขาควรได้รับความเป็นส่วนตัว ยกเว้นดิวเท่านั้นก็คือเมียเขาที่จะเป็นสาธารณะเพราะเป็นคนสาธารณะมันเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะเริ่มแก้ไขปัญหาชีวิตยังไงก่อนเนาะ ดิวเหมือนชีวิตคือวัวพันหลักอะเธอ มันเป็นวัวพันหลักจริงๆที่ อีลุงตุงนังไปหมดแต่มันก็มีบางคนที่บอกว่าเขาซื้อรถจริงนะ เขาเปลี่ยนรถ ถอยกลับไปคืนไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ซื้อคือมันก็มีบางมุมที่เป็นเป็นเรื่องจริงทีนี้เนี่ย เราก็เลย เลยต้องแยกเนาะมันก็มีทั้งเรื่องจริงรวยจริงใช้เงินจริงในวันที่เขามีเงินหรือเป็นเรื่องที่มันลวงโลกจริง มีคนยืนยันอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าพี่บอยว่าวันนี้ดิวอริสราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พี่บอยไม่รู้จะพูดยังไงหลายๆคนก็ อาจจะเหยียบย่ำซ้ำเติมเธอเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าถูกหลอกเวลาคนไทยเราให้ใจใครแล้วรักใครแล้วเนี่ยเวลามันโดนลวงโดนหลอกเนี่ยมันเสียใจใช่ไหมคะหลายๆคนประกาศตัวว่าเป็นแฟนคลับของดิวอริสราแล้วก็ไม่พอใจที่ดิวโกหกสร้างเรื่องต่างๆให้พวกเขาติดตามสร้างความสวยแต่เรื่องความรวยมาสร้างกันไม่ได้เนาะมันเลยพังแบบที่เห็นนี่แหละทีนี้เนี่ยพี่บอยก็มองว่าหลายๆคนเนี่ยถามเรื่องของ การ ถูกควรแล้วเหรอที่เราจะเหยียบย่ำซ้ำเติมคนที่กำลังแย่ มันก็มีหลายคอมเมนต์ที่น่ารัก อยากให้โอกาสดิวหลายคนก็มองว่าการออกมา เหยียบย่ำ ซ้ำไม่ให้ผุดให้เกิด น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในช่วงเวลานี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าดิวดูคลิปพี่บอยอยู่ก็ให้เห็นว่ามันก็มีคนบางคนที่ใจกว้าง แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสดิว ในขณะที่บางคนเขาเจ็บช้ำบางคนเขารับไม่ได้เขาก็อาจจะ ไม่ให้อภัย แต่สำหรับพี่บอยเนาะนักข่าวคนกลางๆก็ก็รอดูและคิดว่า พี่บอยเชื่อมั่นว่าทุกคนยังได้รับโอกาสเสมอค้ายาติดคุกออกมายังมีที่ยืน น้องดิวยังไม่ได้เป็นโจรตามกฎหมายเพราะฉะนั้น เริ่มต้นทุกอย่างใหม่ ความสวยความสาวของหนูยังทำงานได้ หนูเป็นคนเก่งนะเล่นละครก็ดีพี่บอยแค่ว่า เริ่มอะไรที่มันไม่จริงอะไรที่มันเปลือกปลอม ก็ทำให้มันดีขึ้นเนาะ ส่วนใครที่เป็นคู่กรณีคู่แค้น พี่บอยว่ากรวดน้ำดีแล้วค่ะต่างคนต่างอยู่เนาะพี่บอยให้กำลังใจดิวและพี่บอยเชื่อว่า ไม่มีใครที่ไม่ได้รับโอกาส อยู่ที่คุณใช้โอกาสนั้นได้หรือเปล่าและเห็นโอกาสนั้นไหมว่าอยู่ตรงไหน เรื่องทั้งหมดมันยังต่อเยอะเพราะหลายๆคน ได้รับผลกระทบ วันนี้มหาราณีเม ได้รับผลกระทบและกำลังได้ของคืนคุณซุงมาพูดแล้วเดี๋ยวจะไปคนในวงการบันเทิงเพื่อนในวงการบันเทิงเป็นสิ่งที่หลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วเพื่อนที่เคย ดูดดื่มจูบปากสนิทแนบแน่นในวันที่เธอร่ำรวยอะดิวในวันที่เธอโชว์รวยอะ เขาไปอยู่ไหนและพี่บอยชอบแพรรี่แพรรี่ไพวันพี่บอยชอบมากเขาโพสต์โซเชียลดีนะ สังคมไหนคบกันเพราะความร่ำรวย มันไม่น่าคบพี่บอยเห็นด้วยและพี่บอยก็รู้สึกว่าถ้าพี่บอยต้องสร้างตัวเองเพื่อจะเข้าไปอยู่ในสังคมนั้น สังคมนั้นก็ไม่น่าอยู่ค่ะ ถ้าเขาจะรักเราเปิดรับเราเป็นก๊วนเป็นแก๊งเป็นคนในสังคมเขา เราคือตัวเราค่ะ เมื่อไหร่ที่เราสร้างไปอยู่กับเขามันอยู่ได้ไม่นาน และมันแปลว่าถ้าเขารักเราเพราะเราสร้างสังคม เดียวกับเขาสร้างความร่ำรวย สร้างความหรูหรา พวกเขาก็ไม่น่าคบค่ะ เพราะเขาก็ปลอมเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่บอยจะเล่า วงการบันเทิง มีอะไรแบบนี้อีกเยอะ นี่แค่หนึ่งคนคือดิว จริงๆมันมีอีกหลายคนที่สร้างแบบดิว แต่ เขายังสร้างต่อไปได้ และการสร้างแล้ว มันรวยจริง มันเลยทำให้ภาพที่สร้างมันเป็นเรื่องจริง เขาต่อยอดได้ บางคนสร้างแล้วต่อยอดไม่ได้แบบน้องดิวเนาะ เจ้าตัวก็พูดว่าทำธุรกิจอะไรไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้น มันก็เลยพัง นี่คือเรื่องราวของดิวอริสรา ชีวิตของคนที่ยิ่งกว่าละคร และมันสะท้อนเรื่องนี้จริงๆให้รู้ว่า คนไทยชอบคนรวยค่ะ และคนไทย หลงแบรนด์เนมค่ะ คนไทยชอบคนที่ดูแพงค่ะ แต่สุดท้ายทุกๆคนที่เราเห็น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นจริงก็ได้ เพื่อนๆที่ตามวงการบันเทิงที่ตามโซเชียล อย่าลืมนะคะ ลืมอยู่กับความจริงค่ะ อย่าหลงไปกับสิ่งที่เห็นใน ไอ จี ในโซเชียล เพราะมันสร้างได้ เหมือนกับเราดูละครนะคะ ถ้าเขาสร้างละครให้สมจริงยังไง เขาสร้างชีวิตเขา ให้สมจริงได้เช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ นี่คือจริงใจเล่าค่ะ ขอ Subscribe ขอกดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงท้ายขอบคุณโอโรโนเมดิก้านะคะ ที่มีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยทำให้เราแข็งแรงขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ จริงใจเล่าจะรีบหาย สัปดาห์หน้าเสียงจะได้เข้าที่เข้าทาง วันนี้อาจจะหงุดหงิดกับการฟังคอนเทนต์ที่มันไม่ smooth แต่ ให้อภัยนะคะ จะรีบหายค่ะ จริงใจเล่าสวัสดีค่ะ